การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ CBL PBL CLIL และ TPACK นางสาวสิรินันท์ วนันโท โรงเรียนบ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องการนำเสนอข้อมูลโดยใช้โปรแกรมนำเสนอ รวบรวม ประเมิน นำเสนอข้อมูลและสารสนเทศ โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่หลากหลาย เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ชั่วโมงที่หนึ่ง ขั้นนำ ครูกล่าวทักทายนักเรียนเป็นภาษาต่างประเทศ
Good afternoon, students.
ครูเช็คชื่อนักเรียนผ่านทาทูก้าคลาส โดยการเช็คชื่อให้นักเรียนขานรับเป็นการสวัสดีในภาษาต่างๆ
อรพล สบายดีภูวดล 안녕하세요 อ่าศักดาศักดา สบายดี กรวิทย์กรวิทย์ป่วยเนาะกาญจนา กาญจนา สินจาว
ขั้นเรียนรู้ ครูอธิบายเมนูต่างๆ และวิธีการใช้แคนวาเพื่อทำงานนำเสนอ
ว่าดีไซน์คำว่าดีไซน์ เห็นไหมคะ มันจะมีขึ้นคำว่า template ให้ template ก็คือสิ่งที่เขาสร้างออกแบบไว้ให้แล้ว แต่ว่าเราสามารถเอามาปรับเอามาแก้ไขได้ตามใจชอบเราอ่ะสมมุติว่าเห็นบอมพูดถึงเรื่อง
ครูสาธิตวิธีการออกแบบงานนำเสนอ พร้อมกับให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติตาม ครูให้นักเรียนจับคู่ พร้อมกับกำหนดหัวข้อให้นักเรียนออกแบบโปสเตอร์ ในหัวข้อเรื่อง อาหารหลักห้าหมู่ โดยมีครูคอยให้คำแนะนำเพิ่มเติมตามความเหมาะสมตามหัวข้อดังนี้ หนึ่ง การจัดรูปแบบตัวอักษรและรูปภาพในชิ้นงาน สอง การแทรกรูปภาพลงในชิ้นงาน สาม การแทรกข้อความลงในชิ้นงาน ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับการออกแบบงานนำเสนอ ชั่วโมงที่สอง ขั้นเรียนรู้ ครูทบทวนความรู้เกี่ยวกับการออกแบบงานนำเสนอ
แล้วกดคำว่าสร้างนะคะ กดคำว่าสร้างอ่ารอมัน generate ข้อความขึ้นมา
อ๋อมันจะไปเรื่อยๆเหรอ
มันจะมีคำว่าหยุดสร้างค่ะอ่าเขาก็จะบอกว่าข้าวมันไก่เป็นอาหารยอดนิยมเขาก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับข้าวมันไก่ ดูสิอ่ะลองดูอีกสักอย่างหนึ่งอยากทานเกี่ยวกับอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
เอาหมวดอื่นบ้างเอาหมวดอื่นบ้าง เอาหมวดอื่นนอกจากอาหาร เกี่ยวกับอะไรดีที่มันเป็นประเภท
คอมน้ำอัดลม น้ำอัดลม
ลองดูเกี่ยวกับประเภทของอาหารไหม ประเภทของอาหารดู
ครับ
ครับ
ครูให้นักเรียนจับคู่พร้อมกับมอบหมายชิ้นงาน ให้นักเรียนออกแบบป้ายแท็กสินค้าในชุมชน ซึ่งนั่นก็คือกระติบข้าวบ้านอ้น ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงาน พร้อมทั้งร่วมกับอภิปรายผลงานการออกแบบป้ายแท็กสินค้าในชุมชน
ผมชื่ออนุกูลธนสิงห์ครับ วันนี้จะมานำเสนอกระติบข้าวบ้านอุ่นครับ
อืม ดูสิมีอะไรบ้างคะ
มีกระติบข้าว อุ่นข้าวครับแล้วก็ มีใส่หม้อข้าวหม้อข้าวใส่
หมดหรือยัง
เบอร์โทร สนใจกระติบข้าว โทรเบอร์นี้ได้ครับศูนย์แปดสามสามสองหกสี่ห้าสองศูนย์ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปณิกาคำมี วันนี้จะมานำเสนอเรื่องกระติบข้าวบ้านอ้นค่ะ
อ่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะที่หนูทำอ่ะ
ประกอบไปด้วย อันนี้คือรูปร่างกระติบข้าว ใช้ดีแล้วก็ เอ่อ เบอร์โทรศูนย์
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปิยธิดาธนสุวรรณ วันนี้หนูทำผลิตภัณฑ์กระติบข้าวบ้านอ้นค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีกระติบข้าวใช้ดีทนทานใช้ไม่ดีกินดีคืนเงินค่ะ ถ้าสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์เก้าหกเก้าสี่ห้า เจ็ดช้อนค่ะ
ขั้นสรุป ครูประเมินผลนักเรียนจากการสังเกตการตอบคำถาม ความสนใจในการเรียนและการทำกิจกรรม กระบวนการกลุ่มของนักเรียน ครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องการนำเสนอข้อมูลด้วยซอฟต์แวร์ผ่านควิซซี่